คำศัพท์บทที่ 4.8 คำที่ 1 Episiotomy repair episiotomy repair แปลว่า การซ่อมแซมแผลจากการตัดฝีเย็บ คำศัพท์คำที่ 2 Postpartum hemorrhage postpartum hemorrhage แปลว่า ภาวะการตกเลือดหลังคลอด ศัพท์คำที่ 3 Per rectum per rectum แปลว่า การตรวจทางทวารหนัก คำศัพท์คำที่ 4 Uterine atony uterine atony แปลว่า ภาวะมดลูกหดรัดตัวไม่ดี คำศัพท์คำที่ 5 Induction of labor induction of labor แปลว่า การชักนำการคลอด คำศัพท์คำที่ 6 Redness skin redness skin แปลว่า ผิวแดง คำศัพท์คำที่ 7 Edema edema แปลว่า บวม คำศัพท์คำที่ 8 Ecchymosis ecchymosis แปลว่า จ้ำเลือดสีคล้ำที่เกิดจากเลือดออกจากเส้นเลือดใต้ผิวหนัง คำศัพท์คำที่ 9 Discharge discharge แปลว่า สิ่งคัดหลั่งที่ซึมออกมา คำศัพท์คำที่ 10 Approximation of the wound approximation of the wound แปลว่า การประมาณขอบแผลว่าปิดชิดกันหรือไม่